สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 นักษัตรนะคะ ในสถานการณ์ความรักนะคะ เจาะความรักของ 12 นักษัตรโดยตรงนะคะ 12 นักษัตรนะคะก็คือปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลนะคะ สำหรับสถานการณ์ของความรักนะคะ ในช่วงที่คุณเปิดดูเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะเปิดดูช่วงไหนก็เช็คได้เลยไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภา นี้เราจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในสถานการณ์ความรักนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูสถานการณ์ความรักของ ปีเถาะนะคะปีเถาะกระต่ายเนี่ยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรในเรื่องของความรักนะคะการทำนายเราจะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะ โดยการ ใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนายนะคะ ทุกครั้งที่เราทำนายเราจะมีไพ่ครูบาอาจารย์อยู่เหนือทุกนักษัตรนะคะก็คือท้าวมหาพรหมกับ พญาพิเภกนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ครูบาอาจารย์นะคะ เราทำนายเรามีครูบาอาจารย์นะคะในการทำนายนะคะสำหรับความรัก ของนักษัตรปีเถาะนะคะช่วงนี้เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะสำหรับท่านสมาชิกใหม่นะที่เข้ามาเช็คดวงกับมาอยู่799ถ้าเกิดท่านอยากดูเกี่ยวกับความรักของ12ราศีนะคะ การทำนายโดยใช้ไพ่ทาโร่นะหัวข้อที่2หัวข้อที่3นะคะ ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักแล้วก็ความรักของคุณและความรู้สึกของเขาเนี่ย ก็ถามมาได้นะคะ หรือถ้าสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วก็คงพอจะทราบนะคะ แล้วก็การทำนายดวงคาดการณ์ปีของนักษัตรปีกระต่ายนะก็ทำนายให้กับท่านแล้วนะคะก็เข้าไปเช็คได้นะคะในลิงก์ข้างล่างนี้นะ ก็ขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะที่เข้ามานะคะสำหรับท่านที่ติดตามกันอยู่แล้วก็คงจะเช็คไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คงจะทราบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ มาดูกันซิว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ การดูดวงความรักของนักษัตรปีเถาะหรือกระต่ายเนี่ยนะกระต่ายน้อยนะ ความรักของกระต่ายน้อยเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ชาวกระต่ายนี่เป็นความรักที่แบบเพ้อฝันนะ อ่อนไหวกับความรักนะ เป็นลักษณะของ ความรักที่ เขาเรียกว่า มีอะไรมากระทบเรื่องความรักนะจิตใจจะแบบ คือจะอ่อนไหวแล้วก็จะแบบเสียใจง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ เปราะบางในเรื่องของความรักนะสำหรับชาวกระต่ายนะโดยธรรมชาติ นะคะ แล้วก็ประเภทที่ขี้หึงด้วย <laughs> นะถ้าใครมีแฟนเป็นชาวกระต่ายนะก็ขี้หึงพอสมควรนะคะ แต่อันทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่คนนะคะแล้วแต่มันก็อาจจะมีการ ในลักษณะที่แบบวันเดือนปีเกิดนะบางท่านก็เกี่ยวกับราศีไปโน่นนะแต่นี่เราดูแบบ นักษัตรนะคะมันเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะ ในช่วงนี้นะ สำหรับการทำนายเนี่ย ชาวกระต่ายเนี่ยนะต้องการความมั่นคงในเรื่องของความรักมากๆเลยตอนนี้ นะจะไม่เอาความรักอยู่เหนือเหตุผลนะ เป็นความรักที่มีความมั่นคงให้กับคนรักมากนะ คนรักก็เหมือนกันนะช่วงนี้มีความรัก ให้แก่กัน มีการเกื้อกูลเกื้อหนุน ค้ำจุน ยังมีความรักความผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นนะชาวกระต่ายในช่วงนี้ ปัญหาน้อยมากถึงจะมีปัญหา ก็สามารถที่จะฝ่าฟันผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะช่วงนี้ สถานการณ์อาจจะเป็นในลักษณะของ ความรักที่ผิดพลาดนะ ความรักที่แบบ หึงหวงก็ได้นะ การไม่เข้าอกเข้าใจกันการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ นะคะ คือรู้อยู่นะ แต่ด้วยความที่แบบเป็นคนที่แบบขี้หึงก็ได้หรือ ระแวง มักจะวิ่งเข้าชนกับปัญหาทั้งๆที่รู้อยู่ว่าคนรักของตัวเองเนี่ย ยังมีตัวเองอยู่แต่ว่าใจมันคิดไปเนี่ยคิดไป108เนี่ยนะมันทำให้เกิดปัญหาได้นะ ในความสัมพันธ์ก็ยังเป็นอะไรที่ดีต่อกันนะคะ ยังมีแนวโน้มที่ดีต่อกันในบางท่านที่มีปัญหาในลักษณะที่แบบยังเป็นในลักษณะที่ยังผูก มีข้อมีเงื่อนไขผูกภาระผูกพันกันอยู่ นะกับการที่แบบก่อร่างสร้างตัวการสร้างฐานะ นะมีความผูกพันทางด้านแบบหลักทรัพย์หรือมีอะไรที่ยังติดพันกันอยู่ ยังไปไหนจากกันไม่ได้นะถึงกระนั้นก็เถอะนะก็ยังเป็นความรักที่ยังดีต่อกันอยู่ นะมีโอกาสสงบลงหรือปัญหาเกิดน้อยมากในช่วงนี้ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะก็อย่าประมาทแล้วอย่าใช้อารมณ์นะคะสำหรับ ชาวกระต่ายเพราะว่าช่วงนี้นะคนรักก็รู้สึกว่าจะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ หงุดหงิดนะหรือมีปัญหาในเขามีปัญหาในลักษณะของ เรื่องของการงานหรืออะไรของเขาที่ยังมีปัญหาเข้ามาแม้กระทั่งบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องมีบุตรนี่แหละ นะคะหรือความพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ยนะทีนี้เรามาแยกดูดีกว่าว่าคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเป็นอย่างไรบ้าง กับสถานการณ์ของชาวปีเถาะกระต่ายเนี่ยนะ ยังมีเงื่อนไขหรือยังมีอะไรที่ยัง ร่วม ยังคล้ายๆกับว่ายังมีภาระผูกพัน ยังมีอะไรที่จะต้องร่วมรับผิดชอบกันอยู่ กับการที่จะสร้างฐานะด้วยกันบางท่านยังมีอะไรคาราคาซังกันอยู่คือการแบบ หาเงินร่วมกันหรือนะหรือเป็นลักษณะของการมีเหตุมีผลมากขึ้นถึงแม้ว่าคนรักของชาวกระต่ายเนี่ยจะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับความรักที่มันผิดพลาดไปนะ หรือการแบบ ผิดพลาดในเรื่องของความรักนะ อาจจะทำโดย เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วนะ มันเลยทำให้คุณกับคนรักนี่ พยายามที่จะ ปรับ นะคือปรับปรุงปรับเปลี่ยน คือปรับตัวเข้าหากันเพราะว่ายังมีอะไรที่ยังผูกพันกันอยู่แม้กระทั่งเรื่องเงินเงินทองทองแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวในบางท่านนะคะแต่อย่างไรก็ตามในอนาคตมีโอกาสจะดีขึ้นนะคะมีโอกาสจะ ตกลงกันได้หรือเข้าอกเข้าใจกันหรืออารมณ์อร่วยให้โอกาสนะเพราะว่าจะเป็นคนที่แบบว่า อยากจะมีความมั่นคงมากกว่าจะให้มันวุ่นวายอะไรประมาณนี้นะชาวกระต่ายนะยิ่งบางท่านยิ่งกำลังที่จะต้องแบบบางท่านอาจจะเตรียมแผนในการที่จะซื้อบ้านในการที่จะวางรากฐานครอบครัวให้มันมั่นคงแต่เมื่อคนรักมันมีปัญหาขึ้นมานะคะคือในลักษณะของ สิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาทางคนรักมากกว่าถึงตัวคุณเองก็ มันก็เลยเป็นอะไรที่ยังไปไหนไม่ได้นะยังมีข้อผูกพันกันอยู่นะคะ ในการที่จะสร้างฐานะนะพอๆกันเลยนะคะกับคนที่มี กับคนที่ คบกันหรือเป็นแฟนกันแต่คนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยมักจะไม่ค่อยฟังนะลุยเลยแหละ นะลุยเลยประเภทที่มีปัญหาก็แสดงออกเลยไม่ชอบวิ่งเข้าชน นะโวยวาย หวงหึงในบางท่านนะคะบางท่านไหนถ้าท่านไหนที่ไม่ใช่ก็ผ่านไปนะคะอย่าซีเรียสกับการดูนะบางท่านก็เป็นในลักษณะที่แบบ มีบุตรขึ้นมาเนี่ยมันพลาดเนี่ย มันมีบุตรขึ้นมา แต่คนรักมีเหตุมีผลนะที่จะ ช่วยเหลือหรือว่าเข้าใจแล้วก็ ประคับประคองตัวคุณเองก็เหมือนกันคุณต้องการที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นเขาก็ยินดีที่จะเปิดเผยยินดีที่จะ จัดการอะไรหลายๆอย่างให้ดีขึ้นในบางท่านอาจจะ มีโอกาสที่จะแต่งงาน นะคะกับปัญหาที่ในเมื่อมีบุตรขึ้นมา หรือมีความพร้อมหรือการระแวงของคุณน่ะทำให้เขาต้องพิสูจน์ว่าเขามีคุณนะเราตกลงจะแต่งงานกัน นะคะ ยิ่งชาวกระต่ายยิ่งเป็นแบบเปราะบางนะคะคืออ่อนไหวในเรื่องของความรักมีอะไรเอะอะนิดหน่อยก็ มีความรู้สึกไม่ดีมีความรู้สึกว่าจะต้องรู้ให้ได้ต้อง จัดการปัญหาให้มันจบให้ได้ นะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องการความมั่นคงของครอบครัวต้องการให้คนรักแสดงออก ให้ชัดเจนถึงแม้ว่าจะผิดพลาดไปแล้วก็ตาม คนรักก็รักคุณอยู่นะยังยินดีที่จะ จัดการอะไรหลายอย่างให้มันดีขึ้นนะคะต่อไปอนาคตก็มีโอกาสที่จะ ผ่อนคลายลงแล้วก็มีโอกาสได้ แต่งงานนะถึงแม้ความรักจะวุ่นวายอยู่บ้างก็ตามแต่ก็จะจบลงด้วยดีนะคะสำหรับชาวกระต่ายที่ คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยต้องควบคุมอารมณ์นิดนึงนะอย่าลุยต้องมีเหตุมีผลคนรักเขามีเหตุมีผลนะจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาไม่มีวันที่จะไปจากคุณสำหรับบางท่านนะคะ ยินดีที่จะแก้ไขปัญหายินดีที่จะต้องรับผิดชอบยินดีที่จะเปิดนะทั้งที่ตัวเขาเองก็มีปัญหาหนักเหมือนกันนะคะ ต้องเข้าใจคนรักด้วยนะช่วงนี้เขาจะมีปัญหาหนักเข้ามานะหลายๆเรื่องอยู่นะกับการที่จะ สร้างฐานะหรือกับการที่ต้องรับผิดชอบ การมีครอบครัวเป็นเรื่องใหญ่แต่เขาก็ยังมีความยินดีที่จะจัดการแม้กระทั่งตัวคุณเอง ก็อยากจะมีความมั่นคงนะแล้วก็เป็นอะไรที่ยังต้องเก็บเงินร่วมกันเป็นอะไรที่มีความสัมพันธ์ ที่ดีต่อกันอยู่นะคะ ต่อไปก็ มันจะดีขึ้นนะถึงแม้จะมีความวุ่นวายอยู่บ้างก็ตามเก็บเงินเก็บทองประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้อยู่นะคะในเรื่องของความรักสำหรับบางคู่นะที่ ถึงเวลาอันเหมาะสมหรือมีปัญหาการมีบุตรขึ้นมาเนี่ยนะเป็นเรื่องหนัก แต่ก็ยินดีนะยินดีรับผิดชอบแล้วก็ ยอมรับเปิดเผยอะไรประมาณนี้นะ มันเลยทำให้สถานการณ์มันผ่อนคลายลง นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของ คนที่ เป็นโสดแน่นอนนะบางทีชาวกระต่ายที่เป็นโสดนี่มีความรู้สึก เหงาเหงาว้าเหวอะไรบางสักอย่างหนึ่งนะ อดทนมากบางท่านอาจจะ เหมือนกับว่าคนคนนี้ฉันหมายปอง เมื่อไหร่เราจะได้ใจเขาสักทีแอบชอบอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะ <laughs> ชาวกระต่ายในบางท่านนะคะแอบชอบคนนี้อยู่ เมื่อไหร่เราจะได้เป็นคบกันสักที นะอดทนมานานแล้ว นะอยากจะบอกอยากจะเป็นคนรักของคุณเหลือเกินอยากจะมีความมั่นคงกับคุณเหลือเกินนะคะ แต่เขาก็ยังแบบเป็นมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่นะคะแม้กระทั่งคนที่คุยกันอยู่ในบางท่านเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณแล้วก็อาจจะแสดงออกในการที่ให้การช่วยเหลือหรือว่าแนะนำปรึกษาหารือ พูดคุยกันนะคะ ในความสัมพันธ์จึงเป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะ อนาคตก็มีโอกาสที่จะพัฒนาอยู่นะคะสำหรับคนที่ เริ่มที่จะชอบใครสักคนเริ่มที่จะมีใครสักคนคุยเนี่ย นะคะก็เป็นคู่ครองที่ดีสำหรับคุณอยู่มีโอกาสที่จะพัฒนาอยู่นะคะแล้วก็ ค่อนข้างจะมีฐานะนะเขาเป็นคนที่เก็บเงินเก่งแต่ช่วงนี้รู้สึกว่า มีปัญหาบางอย่างสำหรับคนรักนะคะ ตัวคุณเองก็ เป็นกังวลใจเหมือนกันว่าเขาจะชอบคุณไหมคนที่คุณคุยเนี่ย ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะต่อไปก็เป็นอะไรที่ดีนะมีโอกาสที่จะคบกันไปได้ นะคะ ชาวกระต่ายเนี่ยนะ ถ้ามีความรักให้กับใครสักคนเนี่ยเขาจะแบบ เขาเรียกว่ามีคือทำอะไรให้มันไม่จำเจน่ะ เป็นอะไรที่ ให้คนรักเอาอกเอาใจคนรักอะไรประมาณนี้นะคะ ทำอะไรให้มีความรู้สึกว่า สีสันในเรื่องของความรัก จะใช้คำว่าโรแมนติกก็ได้คือ ไม่ให้เบื่อนะมีอะไรแบบน่ารักน่ารักในตัวของเขาอยู่ตลอดนะคะชาวกระต่ายนะช่วงนี้นะคะ และสำคัญที่สุดชาวกระต่ายนะ ยึดถือความมั่นคง ชีวิตจะมีคนรักสัก เนี่ยจะมีคนรักในช่วงนี้จะต้องเอาความมั่นคงมาก่อนนะชาวกระต่ายนะมีความพร้อมแค่ไหน มีหน้าที่การงานไหม นะฐานะเป็นอย่างไรการศึกษา อาจจะมองอย่างนั้นเลยนะชาวกระต่ายช่วงนี้ นะ แม้กระทั่งคนที่เป็นโสดเนี่ยนะเข้ามาเนี่ยก็มีคนเข้ามาอย่างที่คุณตั้งใจไว้เลย นะคะถึงแม้ว่าใจของคุณจะมีความเหงาแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ กับคนที่จะเข้ามาเนี่ยว่าเขามีความชอบคุณไหม แต่ต่อไปนะมีโอกาสพัฒนานะคะความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะ สำหรับความรักของชาวกระต่ายนะคะ นะคะ โอเคนะคะสำหรับการทำนายความรักของนักษัตรปีเถาะหรือกระต่ายก็ นะขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดท่านไหนที่มีความรักดีอยู่แล้วนะคะ มาดูก็อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ นะ สรุปให้หน่อยก็ดีนะคะสำหรับกระต่ายนะ ก็ถือว่าดีนะคะความรักของกระต่ายนี้มีปัญหาก็น้อยมากนะคะ ชาวกระต่ายนี้ต้องการความมั่นคงในเรื่องของความรักนะ ความมั่นคงในชีวิตนะคนรักก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่ให้การช่วยเหลือหรือว่าให้คำปรึกษาค้ำจุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่นะคะในความสัมพันธ์ก็ดี มีอะไรที่ต้องสร้างนะสร้างหลักฐานร่วมกันการเงินเก็บเงินด้วยกันอนาคตมีโอกาสจะดีขึ้นในเรื่องของความรักมันสามารถที่จะ ผ่อนคลายลงนะคะสำหรับปัญหาต่างๆความหึงหวงความระแวงการวิ่งชนเข้ากับปัญหาเนี่ยนะชาวกระต่ายก็ต้องควบคุมสติอารมณ์นะคะอย่าเอาอารมณ์ อยู่เหนือเหตุผลนะคะปัญหาต่างๆมันสามารถที่จะพูดคุยกันได้โดยเฉพาะคนที่มีบุตรนะขึ้นมาโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยคนรักเขาก็ยินดีนะคะ ยินดีแม้กระทั่งคนที่คบกันสามารถที่จะเปิดเผยคนที่เป็นโสดก็มาละคนรักดีมากเลยเขาเข้ามานะเขาเป็นคนดีคนหนึ่งแหละสามารถช่วยเหลือคุณได้สามารถที่จะพัฒนา นะคะแม้ว่าปัญหาของเขาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะก็อาจจะมีปัญหาอยู่ก็ตามแต่ว่าสำหรับคุณที่เข้ามาเนี่ย สามารถเป็นคนดีคนหนึ่งสำหรับชาวกระต่ายนะคะ นะแต่ต้องมั่นใจในการที่จะคบเขานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ากระต่ายยังมีความกังวลในเรื่องของความรักอยู่นะคะ นะโอเคนะคะก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ